สวัสดีครับเพื่อนๆคลิปนี้ผมก็ จะนำเหรียญเก๊ที่ น้องๆเพื่อนๆเขาเช่ามา แล้วเอามาให้ผมดูให้เช็คให้นะครับ ว่ามีรุ่นไหนบ้าง เป็นอย่างไรผมก็จะนำมาให้เพื่อนๆดูเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย การเล่นพระอย่างที่ผมเคยพูดก็คือ เสน่ห์ของการเล่นพระก็คือ มันต้องมีพระเก๊และพระแท้ เป็นของคู่กันมันเป็นเรื่องปกตินะครับมีดำมีขาว มีมืดมีสว่าง นะครับถ้าปราศจากพระเก๊ไปแล้วก็การเล่นพระเครื่องนี่ก็ จะไม่สนุกนะครับก็ถือว่าขาดรสชาติไป แต่ก็อย่าโดนบ่อยนะครับถ้าโดนบ่อยก็ไม่ดี แต่ก็ต้องบอกนิดนึงว่า พระแท้และพระเก๊นะมันเป็นของคู่กัน เพราะฉะนั้นเวลาการเล่นเนี่ยก็ต้องบอกนิดนึงนะครับว่า ควรศึกษาไว้บ้าง อย่างน้อยๆก็คือ อย่าเชื่อนะครับอย่าเชื่อ คนที่เรารู้จักอย่าเชื่อเพื่อนอย่าเชื่ออะไร ก็คือควรจะต้องศึกษา นะดูกันไว้บ้าง อย่างน้อยๆก็อย่างที่ผมพูดนะครับว่า พระราคา100กับพระราคา 10,000 ในรุ่นเดียวกันบางที เราก็ต้อง เข้าใจด้วยว่า มันต่างกัน แล้วความต่างมันคืออะไรก็คือมันแท้กับเก๊ อันนี้ผมก็พูดนิดนึงก่อนแล้วเรื่องการแยกบล็อกก็เหมือนกันพระเครื่องเนี่ย บอกนิดนึงนะครับ ไอ้เรื่องการแยกบล็อกนี่มันก็คือส่วนหนึ่งครับปั๊มหน้าปั๊มก่อนปั๊มหลังเพราะสมัยก่อนจริงๆแล้วถ้าพูดถึงพระเวลาปั๊มเนี่ย มันจะปั๊มจำนวนไม่มากนะครับไม่ถึงพันเหรียญเนี่ยบล็อกก็แตกแล้ว นะครับเขาก็ไม่ทำกันละ มันก็ไม่จำเป็นต้องมาแยกบล็อกแยกอะไรแต่ปัจจุบันเนี่ย พระเนี่ยต้องมีการแยกบล็อกเพราะว่าปั๊มจำนวนมาก มีหลายบล็อกมีหลายตัวตัด หน้าบล็อกนี้หน้าบล็อกเดียวกันหลังอีกบล็อกหนึ่ง แล้วช่องว่างของการแยกบล็อกเนี่ย มันก็เป็นหนทางของการทำมาหากิน อีกช่องทางหนึ่งก็คือ เวลาเราแยกบล็อกออกมาแล้วเนี่ย <coughs> การทำพระเก๊ ที่จะยัดเข้าไป นะครับ ว่าเป็นบล็อกบล็อกหนึ่งก็ทำได้ง่ายก็อย่างที่ผมพูดนะครับจุดประสงค์ของการแยกบล็อกส่วนหนึ่งก็คือ ในแรก เริ่มเดิมทีเนี่ย ไม่ได้มีเจตนาที่จะแยกออกมาว่า เพื่อใส่พระเก๊เข้าไป แต่ช่องว่างมันมีเมื่อช่องว่างมันมีแล้วเนี่ย <coughs> มีการแยกบล็อกกันออกมา เวลาพระเนี่ย มันเป็นที่นิยม ไม่มีจะขาย ก็ต้องมีการทำเสริมขึ้นมาแล้วก็บอกว่าเป็นบล็อกนั้นเป็นบล็อกนี้ นะครับ มันก็หลายอย่างและอย่างหนึ่งผมให้ข้อคิดอีกนิดนึง อย่างพระหลายๆสายอย่างสายบ้านผมแล้วกันผมไม่เคย ขอเอ่ยแล้วกันนะสมัยก่อนก็มีการประกวดพระกัน ก็ได้มีการส่งประกวดเข้าไป ปรากฏว่าพระที่ติดรางวัลที่1นะครับ บนห้างดังเป็นพระเก๊ โอ้โหเซียนภูธรเซียนต่างจังหวัด หลายๆจังหวัดเนี่ยก็เคยโดนกันทั้งนั้นเลยครับ ก็มีการร้องเรียนกันสารพัดนะครับเพราะว่าเซียนส่วนกลางเขายืนยันว่าแท้ ก็ไม่รู้จะเอาแท้มาจากไหนครับจริงๆเขาอยู่ส่วนกลาง จะมาสู้เซียนต่างจังหวัดได้ยังไงเขาเจ้าของพื้นที่แต่กลายเป็นว่าเซียนส่วนกลางเป็นคนกำหนดพิมพ์ให้เราเล่นเนี่ยผมฝากข้อคิดให้เพื่อนๆดูนิดนึง ไม่ว่าจะเป็นพระทุกสาย นะครับที่มีปัญหากันอยู่เนี่ย เซียนส่วนกลางเป็นคนกำหนดให้เราเล่นทั้งนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยมันยุติธรรมไหมข้อนี้ผมถึงบอกว่า ผมณวันนี้ผมบอกได้เลยพระที่ผมนำมาไลฟ์เนี่ย ผมไม่ได้มีการซื้อเข้าเพียงแต่ผมนำพระเก่าๆที่ผมเก็บเนี่ย มาให้เพื่อนๆชมกันเพื่อนๆดูกันผมไม่ได้ตามหรอกว่ามีแยกกันกี่บล็อกนะปัจจุบันอัปเดตคือช่วงโควิดเนี่ยผมมีเวลาว่างเยอะ ก็เลย มาทำช่อง YouTube มาเล่าให้เพื่อนๆฟัง นะก็เท่านั้นนะครับ เพียงแต่บอกว่ามันมีช่องว่าง ของเรื่องการแยกบล็อกเนี่ยมันก็มี แล้วก็เรื่องเซียนที่ไปกำหนดพิมพ์เนี่ยไปชี้พิมพ์ว่า พิมพ์นั้นพิมพ์นี้ต้องเล่นพิมพ์นู้นพิมพ์นี้พิมพ์นั้นผมถามว่าคุณอยู่ส่วนกลางนั่นเขาเจ้าของพื้นที่ เพราะฉะนั้นเหตุการณ์อย่างเงี้ยมันมีเกิดขึ้นมาบ่อยครับและพระเนี่ยผมพูดได้เลย คุณลองส่งเข้าประกวดดูคุณไม่แท้ทุกสนามแน่นอน ไม่มีคำว่าแท้ทุกสนามพระองค์เดียวกัน นอกจากว่าจะเป็นพระของเซียนใหญ่เท่านั้นเอง โดยเฉพาะถ้าเป็นพระหลักๆแท้ทุกสนามเนี่ยยากมากผมกล้าพูดได้เลย นะนอกจากว่า พระนั้นมันไม่ค้านสายตาจริงๆก็คือ มันต้องสวยมันต้องชัดจริงๆถ้าเป็นประเภทที่อย่างที่ผมพูดได้เลยว่า ก้ำกงก้ำกึ่งอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคุณ รอดยากจะแท้ทุกสนามเนี่ยยากมากเพราะว่าอย่างที่ผมพูดก็คือว่าการเล่นพระเครื่องมันคือธุรกิจการทำมาหากิน นะครับอย่างที่ผมพูดเลยเซียนส่วนกลางเป็นคนกำหนดพิมพ์ให้เราเล่นมันยุติธรรมไหมกับเซียนภูธรมันไม่ยุติธรรมหรอกครับ พระบางรุ่นบางสายเนี่ยโอ้โหติดรางวัลที่หนึ่งค้านสายตาเนี่ยเซียนภูธรมากเลยเพราะมันไม่มี นะครับเพราะมันไม่มีเพราะฉะนั้นเนี่ยผมพูดได้เลยว่า คุณไปคิดเอาเองแล้วกันนะมันยุติธรรมไหมเอาวันนี้เดี๋ยวมาพูดที่หนึ่งก็นี่ก็เป็นเหรียญดังๆนั่นแหละครับที่น้องๆเพื่อนๆเอามาให้ผมดูเอามาให้ผมชมแล้วผมบอกว่าเก๊ทั้งนั้นเอายกตัวอย่างเหรียญนี้เลย เหรียญแรกนะครับ ก็จะเป็นเหรียญของสมเด็จพุทธจารย์โตปี17เหรียญนี้ ก็ราคาก็ต้องบอกเก๊ดีถ้าเป็นนวะเนี่ยจะเก๊ดีมาก ให้เพื่อนๆดูก่อน ว่าหน้าตาเป็นยังไง เผื่อที่ใครเจอก็อาจจะดู ว่าแท้จริงๆเหรียญนี้เป็นเก๊เพราะด้านหลังจะเป็นบล็อกกาก แต่ปัจจุบันนี้ผมก็งงนะ เขาก็มาบอกว่ามีบล็อกกากด้วยแต่สมัยก่อนผมเล่นเนี่ย ก็ จะเล่นแค่ ไม่กี่บล็อกแต่ว่าบล็อกนิยมที่ผมเล่นเมื่อก่อนก็จะมี2ขีด4จุดก็คือ4จุดด้านหลัง4จุดด้านหลังตรงนี้ครับ1 2 3 4บังเอิญไม่มีตัวอย่างด้วยต้องขอโทษนะฮะเหรียญแท้ขายไปแล้วเพียงแต่ให้ดูว่าสภาพเหรียญก็ต้องถือว่าเป็นเหรียญที่ปราบเซียนเหรียญหนึ่งนะครับ ในยุคที่ผมเล่นก็คือเก๊ดีมาก โดนกันมาเยอะเหรียญ17ของ สมเด็จพุทธาจารย์โต นะครับเหรียญรุ่นนี้ นะครับ กนกอะไรก็ถ้าคนไม่เคยเล่นเหรียญก็ โดนแน่นอนอย่างสมัยก่อนผมเล่น2ขีดตรงนี้ครับรอ2ขีด หลัง4จุดปัจจุบันราคาก็ยังไม่สูง ถ้าเป็นเหรียญทองแดงนี่จะไม่ตอกโค้ดก็อยู่ประมาณแค่1,000 กว่าบาทสวยๆก็บนห้างก็ 2-3 พัน ดูตัวตัดนะครับตัวตัดฉีกหยาบมากนี่คือเหรียญเก๊ทั้งหมดเป็นเหรียญคณาจารย์ ที่น้องๆเพื่อนๆเอามาให้ผมชม <coughs> เอามาให้ผมดู นะครับหน้าตาก็ไม่ใช่เลยครับดู พื้นเหรียญดูเนื้อหา นะครับนี่ก็คือเหรียญหนึ่งเหรียญเก๊ นะครับ ต่อไปก็จะเป็นเหรียญพ่อท่านคล้าย นะครับ รุ่นหนึ่ง พ่อท่านคล้ายนี่ผมบอกได้เลยนะครับ เป็นเหรียญที่ทางภาคใต้นี่กลัวหนาวกันมากเป็นเหรียญที่เก๊ดีมากๆของ ทางภาคใต้เลย เป็นเหรียญที่ถ้าคนไม่รู้นี่ โดนกันเยอะมาก เพราะมีการเก๊กันมานมนานแล้วนะครับ นี่ก็เป็นอีกเหรียญหนึ่งเหรียญเก๊ เก๊เก่า นะครับ คนเล่นพระนี่ เขาก็ดูรู้ฮะแต่ถ้าคนไม่เล่นพระนี่ดูไม่รู้ สภาพสึกสภาพใช้มานะ มันเยอะนะครับผมจะไม่ลงรายละเอียดปลีกย่อยเพียงแต่ทำให้เพื่อนๆดูเลยว่า เหรียญเก๊เนี่ยที่มันมีเก๊เก่าวิวัฒนาการเนี่ย เนื้อโลหะมันเป็นยังไง ก็อย่างที่พูดกับเพื่อนๆนะครับว่า พระนี่เขาเก๊กันมานมมานานแล้วบางที เราไปเจอเนี่ยเราดีใจ นะครับว่าเราได้แท้ก็ไม่เป็นไรถ้านับถือหลวงพ่อ นะครับเนี่ยนี่ก็เหรียญเก๊เก่า นี่อีกเหรียญหนึ่งนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อแช่ม2497ก็เป็นเหรียญเก๊ ลมดำการลมดำก็ไม่ธรรมชาติถ้าเพื่อนๆดู ผิวก็จะไม่ธรรมชาตินะครับ ดูตัวตัดครับ ตัวตัดก็ผิดยุคแล้ว ด้านหลังหลวงพ่อช่วง ลมดำอย่างนี้หลีกให้ไกลแล้วนะครับ ดูขอบเหรียญ นะครับ ส่วนมาก เหรียญดูทั่วไป หลวงพ่อแช่มเนี่ย ผมพูดนิดนึงนะผมก็เจอคน โดนกันมาเยอะเพราะว่ามีเก๊เยอะมีเก๊หลายเวอร์ชันมากแต่โดยส่วนตัวเวลาผมดูเนี่ยผมจะดูพศ นอกจากดูหน้าตาดูรายละเอียดแล้วผมจะมอง นอกจากดูหน้าดูพิมพ์แล้วเนี่ยผมก็จะดู จุดพศเนี่ยกลมๆชัดๆแต่ถ้าเป็นเหรียญเนี่ยผมไม่ต้องดูเลยแค่หยิบขึ้นมานี่มองเผินๆเนี่ยผมก็รู้เลยว่าเก๊ นะครับ เพราะว่าการรมดำเนี่ยโลหะมันไม่ธรรมชาติ คือเพื่อนๆก็ต้องสังเกต การที่เป็นนะฮะเรื่องการรมดำอะไรต่างๆคือเข้าใจนะครับว่าบางที คนไม่เป็นก็คือไม่เป็นเลยครับ ดูผิวเลยครับ หลวงพ่อแช่มเนี่ยโอ้โห ผมพูดได้เลยว่า ผมก็เจอมาหลายบล็อกมากที่เก๊ๆอย่างนี้ก็เป็นหลังหลวงพ่อช่วง ถ้าเป็นชอก็คือชอชิด ก็จะมีชอห่างคือตัวชอจะห่าง แต่เหรียญนี้เก๊ดูหยาบนะฮะดูหูเหรียญครับ ดูขอบเหรียญ เก๊หยาบ ต้องบอกเก๊หยาบรู้สึกจะมี2เหรียญเดี๋ยวผมหยิบให้ดู ก็จะเป็นอีกเหรียญหนึ่งก็คือเหรียญนี้ บล็อกเก๊เป็นบล็อกเดียวกัน2497ชอชิดถ้าเพื่อนๆเจอก็ ได้เช่าไม่แพงชอบก็ นำไปเข้าโบสถ์เข้าพิธีได้ดูตัดก็ผิดยุคเห็นไหมครับตัดสุด แต่ถ้า ไม่มั่นใจก็อย่าเช่าเพราะว่าจริงๆผมบอกได้เลยว่าพระเนี่ย ก็มีเก๊กันมานมนานแล้วมันก็เป็น เขาเรียกว่าไงมันเป็นศาสตร์และศิลป์เนี่ย นะครับ ถ้าพระเล่นพระถ้าปราศจากพระเก๊นี่ผมว่ามันไม่สนุก นะครับแต่ก็อย่าโดนบ่อย โดนหลักร้อย200นี่ ก็ไม่เป็นไรถ้าโดนมากๆแพงๆก็ไม่ไหวนี่ตัวตัดก็ผิดยุค เหรียญก็ไม่ใช่โลหะก็ไม่ใช่รมดำนี่ก็ ต่างเลยส่วนมากเหรียญเก๊เวลาคุณ ดูหูเหรียญ ดูหูเหรียญมันจะไม่ธรรมชาตินะดูขอบ นะ ขอบปิ้นขอบเกิน เนื้อหาต่างๆดูดิครับ ดูเห็นไหม เดี๋ยวผมจะย่อนิดหนึ่ง ดูครับ ดูขอบต่างๆคือมันไม่ธรรมชาติ ผิวโลหะ ต่างๆไม่ใช่เลย ดูนะครับมีการลองหูมีการปั๊มนะน่าจะเป็นการลอง ดู นี่หลวงพ่อแช่มก็เก ตัวตัดก็ผิดยุค นะครับ มาอีกเหรียญหนึ่ง เป็นเหรียญเกลียวเชือก ของพ่อท่านคล้ายถ้าผมจำไม่ผิดก็2498นี่ก็พวกเหรียญเก๊เก่าๆที่น้องๆดูขอบสิครับ นี่ก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่ศรี ถ้าเจอเหรียญแบบนี้เจอหน้าตาแบบนี้เก๊ทุกเหรียญครับ โลหะต่างๆหลวงปู่สีอายุยืน นะครับ รุ่นหนึ่ง นะครับ126 ปี ดูขอบดูเหรียญ อำเภอตาคี แต่คนไม่รู้ก็นึกว่าแท้ทั้งนั้นแหละครับ เหรียญปี2518ก็ สร้างรุ่นเดียวกันกับจตุรพิธพรชัยจตุรพิธพรชัยนะครับ เหรียญรุ่นนี้ ปีเดียวกัน ไม่ใช่สร้างรุ่นเดียวกันปีเดียวกัน ก็นี่ก็เป็นสายของหลวงพ่อกันวัดพระญาติ ต่อไปก็ จะเป็นของ หลวงพ่อแดงวัดโท ดูฮะ ดูหน้ากันไว้นะครับ เจอหน้าแบบนี้ ไม่ต้องเช่าครับ ดูหูเหรียญนะครับการลองโอ้โหหูเหรียญนี่ชัดเจนว่า หยาบมากนะครับหลวงพ่อแดงวัดโท มีการลองตอกหู ดูขอบ นะฮะ ส่วนมากเหรียญเนี่ย เวลาเขาถอดมาเนี่ยหนึ่งก็จะเล็กกว่า ตัวแท้เหรียญจริง ไม่ว่าจะเป็นแกะด้วยบล็อกคอมพิวเตอร์ นะครับ แต่จริงๆบล็อกที่ผมเคยคุยกับเพื่อนที่เขาเป็นเจ้าของโรงงานเนี่ย เขาบอกว่าบล็อกที่จะเก๊พระได้ดีที่สุดคือต้องเป็นบล็อกทองแดงซึ่งหลังจากที่ถอดพิมพ์ออกมาแล้วเนี่ย มาทำด้วยทองแดงเนี่ยเวลาปั๊มออกมาเนี่ยรายละเอียดเนื้อหาเนี่ย จะชัดเจนกว่า เพราะ บล็อกทองแดงเนี่ยจะเป็นบล็อกที่ละเอียดอ่อน คือเนื้อทองแดงเนี่ยจะอ่อนเพราะฉะนั้นการเก็บรายละเอียดเส้นหน้าผาก ก็ดีดวงตาก็ดีเส้นริ้วต่างๆเนี่ย หรือว่าพื้นเหรียญต่างๆเนี่ยสามารถจะเก็บรายละเอียดได้ดี ก็คือส่วนมากถ้าเป็นเหรียญเนี่ยจะเก๊จากบล็อกทองแดง เพราะจะเก็บรายละเอียดได้ดีคมชัดกว่า บล็อกเนื้อโลหะอื่นๆหลวงพ่อพรหมวัดช่องแค เจออย่างนี้ แล้วแต่เลยนะครับ แพงๆไม่ต้องเช่าถ้าชอบพ่อท่านก็ เอามาถึงสวดมนต์ <laughs> อาราธนานะโมตัสสะ3จบ มีโอกาสบวชพระที่ไหนก็เอาเข้าโบสถ์เลย แต่เอาไปขายไม่ได้นะครับ ก็มันก็คือไม่ได้ผ่านพิธีการปลุกเสก พระเครื่องนี้ก็คืออย่างที่ผมพูดนิดนึงก็คือ เป็นจานดาวเทียมนะฮะ คือเป็นการรับกระแส เวลาเราลึกถึงท่านถ้าเป็นพระแท้เนี่ย จะแคล้วคลาดปลอดภัยเพราะว่าพลังต่างๆที่อนุภาคต่างๆที่บรรจุอยู่ในเหรียญเนี่ย ก็ด้วยกระแสจิต มันก็จะเหมือนจานรับดาวเทียมที่เราเปิดทีวี เมื่อจิตเราถึงเราศรัทธาถึงนะครับพลังศรัทธามันก็จะเกิดขึ้น และกระแสจิตที่เรานึกถึงหลวงพ่อท่านหรือหลวงพ่อท่านที่เราแขวนอยู่เนี่ยก็จะแสดงอภินิหารได้ นี่หลวงพ่อสังวัดดอนตอง ถ้าผมจำไม่ผิดนคร นะครับ นี่ก็เก๊ นะครับ ปี38เขาเก๊กันมานานแล้วนะครับพระพวก พระแบบนี้ ก็วันนี้พอดีไป นั่งเรื่อยๆเจอพระน้องๆเขามาให้ดู อะไรต่างๆคือโลหะบางทีถ้าเราดูเป็นเนี่ยมันไม่ธรรมชาติครับ นี่ก็เป็น หลวงพ่อคูณปริสุทธโธ อันนี้ไม่ต้องดูครับ <laughs> คือเก๊ คือดูหูเหรียญนะ <laughs> ดูหูเหรียญรวยไม่เลยไอ้นี่ไม่ต้องพูดถึง ก็ไม่ใช่ว่าเป็นเหรียญเหรียญมีราคาแพง อ่ะหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตก เหรียญหลวงพ่อทา ดูนะครับ คนที่เป็นเขารู้ คนที่ไม่เป็นก็จะไม่รู้ นี่หลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตก ดูนะครับ เหรียญเก๊ ต่อไปก็เหรียญที่มีเก๊มากมายเหมือนกัน ก็คือ หลวง ปู่ฟั่นนะครับอาจาโร ก็เป็นเหรียญที่มีเก๊เกือบจะทุกรุ่นนะครับ บอกนิดหนึ่ง ก็ให้เพื่อนๆดูศึกษากันไว้ เจอหน้าแบบนี้เก๊ทุกเหรียญนะครับ โลหะแบบนี้นี่ก็เก๊เก่า หลวงปู่ฟั่นนี่เหรียญหลักล้านนะครับ เหรียญรุ่นแรกของแกนี่หลักล้าน เดี๋ยวผมจะให้ดูนี่สร้างบารมี หลวงพ่อคูณปริสุทธโธ เจอแบบนี้เก๊ทุกเหรียญนะครับก็นำมาให้เพื่อนๆชมกันดู จะเช่าหาก็แล้วแต่ครับ50 บาท100ครับ นำมากราบมาไหว้ได้อย่าไปซีเรียส ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลย ถ้าจิตระลึกถึงท่านอย่างบางคนก็บอกว่าหลวงปู่ทวดเนี่ย เก๊ก็ยังแคล้วคลาดนะครับ ซื้อกันไม่แพงเพราะว่าเหรียญพวกนี้ราคาหลักหมื่นหลักแสน นะครับ เหรียญนี้ก็หลักแสนนะครับ หลายแสนเลย นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวก็จะมีภาคอื่นๆที่ผมค่อยๆนำมาให้เพื่อนๆดูชมกัน ก็เนี่ยเป็นยันเกาะเพชรอะไรพวกนี้นะครับ ก็เดี๋ยวมาค่อยมาดูในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ